นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนยืนยันถึงความพร้อมการต้อนรับและการให้บริการผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศภายใต้มาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อต้อนรับการเปิดประเทศในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สำหรับขั้นตอนหลังจากที่ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินแล้วจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองจากเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศแยกเป็นสองส่วนคือผู้โดยสารบางส่วนจะยังต้องตรวจด้วยระบบใบอนุญาตเดินทางเข้าประเทศไทย อีกส่วนจะตรวจด้วยวิธีการสแกน คิว อาร์ Code ของระบบ Thailand Pass ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทย จากนั้นผู้โดยสารจะเดินตามเส้นทางที่กำหนดผ่านการตรวจคัดกรองอุณหภูมิหากผู้โดยสารอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคจะกันผู้โดยสารไปดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขถ้าอุณหภูมิไม่เกินก็สามารถเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองได้ก่อนไปรับสัมภาระและผ่านพิธีการศุลกากรกรณีมีของที่ต้องสำแดง หากไม่มีของที่ต้องสำแดงจะมีเจ้าหน้าที่นำผู้โดยสารไปพบกับตัวแทนโรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวทางเลือกที่ผู้โดยสารจองมาล่วงหน้าแล้วบริเวณโถงผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองแล้วไปขึ้นรถของโรงแรมซึ่งจะมีการจัดที่กั้นระหว่างพนักงานขับรถกับผู้โดยสารเป็นไปตามมาตรฐานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเพื่อไปดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการตรวจจากห้องปฏิบัติการที่โรงแรมที่จองไว้ สำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศหลังเช็คอินเจ้าหน้าที่สายการบินจะทำการตรวจสอบเอกสารตามที่ประเทศปลายทางกำหนดก่อนออกบัตรโดยสาร จากนั้นก็จะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทางตามปกติ สำหรับผู้โดยสารขาออกภายในประเทศจะต้องเตรียมเอกสารตามที่จังหวัดปลายทางกำหนดโดยสายการบินจะตรวจสอบเอกสารต่างๆและผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศเมื่อผู้โดยสารลงจากอากาศยานจะผ่านเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเมื่อเข้ามาภายในอาคารก่อนรับกระเป๋าที่สายพานและออกจากท่าอากาศยาน ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยืนยันถึงความพร้อมด้านบุคลากรผู้ปฏิบัติงานจากทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติงานในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่าได้รับวัคซีนครบสองเข็มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วจำนวน สามหมื่นสี่พัน คนหรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ของบุคลากรทั้งหมดและขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มที่สามซึ่งคาดว่าภายในเดือนตุลาคมนี้จะฉีดวัคซีนเข็มที่สามครบทั้ง สามหมื่นสี่พัน คนพร้อมคาดการณ์ว่าภายหลังที่มีการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แล้วจะมีปริมาณเที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบ เที่ยวบินจากปัจจุบัน สามร้อยยี่สิบ เที่ยวบินและจำนวนผู้โดยสารต่อวันเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพัน คนจากปัจจุบัน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน คลิปวิดีโอเลยพร้อมและเชียงคานพร้อมที่ททท.สำนักงานเลยจะนำมาใช้สร้างการรับรู้ให้เกิดกระแสตอบรับกระตุ้นนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดเลย วางเป้าหมายว่าการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะเป็นการท่องเที่ยวที่ต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจริยาธรสูหูผู้อำนวยการททท.สำนักงานเลยระบุว่าตั้งแต่ช่วงหลังเทศกาลออกพรรษาและต่อด้วยวันหยุดยาว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา หลายพื้นที่ในจังหวัดเลยคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมทะเลหมอกบนยอดภูต่างๆตามโครงการ ยี่สิบ ยอดภูที่ต้องมาดูที่จังหวัดเลยสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่กว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทเป็นสัญญาณที่ดีว่าในช่วงต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดเลยไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คนกระจายรายได้ไปยังส่วนต่างๆในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่นายพันลบแซ่จิวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ถือได้ว่าเป็นการนับหนึ่งอีกครั้งของภาคการท่องเที่ยวเชียงใหม่ซึ่งต้องประคับประคองให้เป็นไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแม้จะไม่คึกคักเท่าช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็มั่นใจว่าจะค่อยๆกลับมาคึกคักได้อย่างแน่นอน พร้อมเปิดเผยว่าโครงการชาร์มมิ่งเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีให้ความสนใจเดินทางเข้ามาจำนวนมากเนื่องจากประเทศเกาหลีไม่มีมาตรการกลับประเทศไปแล้วต้องกักตัวประกอบกับมีไฟล์บินตรงจากเกาหลีมาเชียงใหม่นอกจากนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากฝั่งยุโรปและอเมริกาที่มีการสอบถามข้อมูลเข้ามามากรวมถึงนักท่องเที่ยวจากอินเดียด้วย ไม่เพียงจังหวัดนำร่องเปิดประเทศเท่านั้นแต่จังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดนำร่องก็ยังตื่นตัวรับการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันอย่างที่จังหวัดพิษณุโลกเส้นทางการท่องเที่ยวบนถนนหมายเลขสิบสองพิษณุโลกลมสักมีผู้ประกอบการอาหารและที่พักจำนวนหลายแห่งมีการเตรียมความพร้อมรับการเดินทางผ่านจังหวัดด้วย ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพอย่างบางแสนที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจณรงค์ชัยตุ้ยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีโพสต์ภาพความสวยงามของหาดบางแสนและน้ำทะเลที่ใสพร้อมข้อความที่ระบุว่าฤดูกาลบางแสนน้ำใสมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดแล้วพร้อมรับผู้มาเยี่ยมเยือนขอแค่ช่วยกันรักษาความสะอาด ขณะที่การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการประชุมเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าได้เร่งรัดฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนทุกสังกัดกว่า ห้า ล้านคน โดยมีนักเรียน สามล้านแปดแสนคน ที่ผู้ปกครองมีความประสงค์ในการฉีดวัคซีนโควิด ซึ่งล่าสุดได้รับวัคซีนแล้วจำนวนกว่า สองล้านห้าแสนคน ขณะที่บุคลากรทางการศึกษากว่า เก้าแสน คน ได้มีการเร่งรัดเรื่องการฉีดวัคซีนเพื่อให้ครอบคลุม โดยเข็มแรกฉีดไปแล้วร้อยละแปดสิบห้า ซึ่งเหลือบางส่วนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนที่จะทยอยฉีดจนครบ สำหรับการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน จะอยู่ภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เคร่งครัด
ข้อมูลจากการสำรวจของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบว่ามีโรงเรียนที่ขอเปิดเรียนในห้องหรือออนไซต์เต็มรูปแบบและแบบผสม ทั้งเรียนในห้องและเรียนออนไลน์ รวมกว่า หนึ่งหมื่น โรงเรียน และมีบางพื้นที่ที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยังไม่ให้เปิดเรียนในห้องในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ แต่ได้เลื่อนไปเปิดในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนแทน
ที่เราได้ มีการวางในเรื่องของการฉีดวัคซีนเด็กแล้ววัคซีนครูแล้วเนี่ยเราจึงได้มีการ ได้มีการประกาศในการที่จะให้มีการเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะซึ่งการเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยภายใต้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ากระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ย ในการจัดไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนหรือสภาพพื้นที่ของโรงเรียนที่มีทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคของโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยทั่วประเทศถ้าเรามุมมองพร้อมกันเราจะเห็นว่าเรามีสภาพพื้นที่สภาพขนาดและสภาพของสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำขณะนี้คือเราจะต้องเราร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดในเรื่องของมาตรการหกเจ็ดเจ็ดนะคะที่จะต้องทำร่วมกันแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ซึ่งทางนี้เนี่ยทางสพทเองทางกระทรวงเองและทุกภาคส่วนเองเนี่ยเราคุณครูนักเรียนเนี่ยก็เร่งรัดเพื่อที่จะให้ มีความความเข้าใจกับผู้ปกครองและทำความผู้ให้ความเข้าใจกับโรงเรียน ในการในการปฏิบัติให้เข้มข้นขึ้นเพราะเราเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรการในเรื่องของหกเจ็ดเจ็ดก็คือมาตรการในเรื่อง social distancing social ในเรื่องของการเว้นระยะเรื่องของการแออัดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะตลอดจน ในการเปิดภาคเรียนนะคะในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็จะให้มีการ ซึ่งจะจะมีกระบวนการในเรื่องของสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็จะมีการทยอย ถึงความพร้อมของแต่ละโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ก็จะเริ่มทยอยเปิดในวันที่หนึ่งแล้วก็ทยอยไป พร้อมๆกันไปเรื่อยๆ
การเปิดโรงเรียนจะมีการประเมินจากพื้นที่การแพร่ระบาดว่าอยู่ในพื้นที่ไหนตามโซนสีรวมถึงปริมาณการฉีดวัคซีนของครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงและพื้นที่สีแดงเข้มครูและบุคลากรจะต้องฉีดวัคซีนครบทั้งสองเข็มร้อยละแปดสิบห้าโรงเรียนต้องผ่านการประเมินตนเองหรือไทย Stop โควิด Plus และผ่านการประเมินคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็สามารถเปิดเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ได้ ด้านนายอัมพรพินาสารเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่าต้องการเปิดเรียนในห้องหรือออนไซต์ให้ได้มากที่สุดซึ่งการเปิดเทอมสพท.ใช้โรงเรียนเป็นฐานในการประเมินสถานการณ์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและมุ่งเน้นไปที่การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งมาตรการการเปิดเรียนจะต้องเป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ขอบคุณที่รับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ